ตรงปลายมัน นะครับ มันจริงมันเหมือนพัดคลี่นิดเดียว นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเอาเส้นเนี้ย ทอนจะแนบแทบจะนอน นะครับ ตึง ตึง นี่ครับแทบจะนอนอย่างนี้เลย ตรงนี้ เส้นขวางสั้น เส้นขวางสั้น เส้นขวางยาว เส้นสู้ นะครับ ขวางสั้นขวางสั้นขวางยาว เส้นสู้นะครับเตียนอยู่นี่ นะครับเตรียมตัวซิ่งนะครับ หยุดยกหักแล้วก็ ให้มันดูเหมือนเลข3ครับ ตกเหวพอดี เป็นอะไรกันเนี่ยน้ำหอมชอบซิ่งแง่ๆเลยขำจัง
ของมือสั่น
จริงเหรอ คุณพ่อชอบพาซิ่งนะ ไม่ทำเสียงละเดี๋ยวแกหัวเราะอีก นี่ครับมันทิ้งมันทำไมครับเพื่อที่จะมาย้อนเนี่ยย้อนไปนิดนึงก็เริ่มกดลงถูกไหม กดเพิ่มแรงใช่ไหมลูกตา ค่อยๆปล่อยด้านบนเรียบตลอด นะครับ